ฝันไป คงเป็นได้ทุกสิ่ง ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง โลกแห่งความฝัน ยังสวยงามดังมายาในหัวใจ เมื่อตื่นจากฝัน คงไม่ง่ายได้อย่างที่เคยฝันไว้แต่ต้องทำใจยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่ทุกคนเจอก็ลับก็เชิญก็คือทุกข์และปัญหาเรียงเข้ามา รับมือมันให้ไว้ ต้องสู้ทนจน กว่า
พี่เมย์หยุด โห จะกินประกวดเลยไงเนี่ย ไม่คิดจะแบ่งจะปันบ้างเหรอ คนอื่นเขาอยากกินนะ โอ้กินเอากินเอาอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะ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 
ใจดี อย่างงี้ยอดหญิง เฮ้ย เฮ้ย ฉันไม่ใช่หมานะ โห เนื้อน้อยมาก
เฮ้ยอุ้ยแบ่งก็ได้ ทำยังไงได้ก็ฉันหิวอ่ะ เวลาไปทำงานนะ อาหารเขาเตรียมให้นะก็เป็นผลไม้ไม่มีข้าวไม่มีอะไรให้กินเลยไม่เข้าใจเราเขาคิดว่านางแบบเนี้ยไม่กินข้าวหรือไงกินน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็ใช่เมย์แต่อย่างแกเนี่ยไม่ได้เรียกว่ากินแล้วนะเว้ย
แบบเออ
เออแล้วแล้วเมย์ไม่ไม่กลัวอ้วนเหรอ
โอ้ยคนอย่างเมย์เขาไม่กลัวอ้วนหรอกจ้าสาวเพราะว่าเมย์เนี่ยเขามีตั้งสี่กระเพาะแน่
อ๋อ
นี่กำลังหาว่าฉันเนี่ยเป็นควายเหรอจ๊ะ
เฮ้ยเปล่านะนี่เมื่อกี้ฉันพูดอย่างนั้นเหรอได้ยินว่าฉันพูดว่าแกเป็นควายเหรอเฮ้ยอาจจะไม่ใช่ควายก็ได้นะแพลววัวไงวัวก็มีสี่กระเพาะเหมือนกันนะ
ไม่ต้องพูดก็ได้นะจ๊ะ จะบอกให้ คนอย่างฉันเนี่ยนะออกกำลังกายจ้ะเพราะฉะนั้นร่างกายฉันเนี่ยรับออกซิเจนแบบเต็มที่เพราะฉะนั้น ฉัน burn fat and calorie ค่ะเพราะฉะนั้นฉันจะกินแค่ไหนฉันก็ไม่มีวันอ้วนหรอก
โอ้ยเจ้าจริงนะเธอ ฉัน burn fat and calorie สับสูง ไม่สวยแล้วยังอวดฉลาดอีก
ใช่ ไม่สวยแล้วยังอวดฉลาดอีก
ถูกต้อง
แกนั่นแหละ นี่ เยเม ระวังให้ดีเถอะ กินอย่างกับหมูป่าขนาดเนี้ย ระวังจะอ้วนไม่รู้ตัว เพียง
หุย โอ้ยกลัวจังเลยเนี่ย กลัวซะจนตัวสั่นไปหมดเลย
ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง